Hello, my lovely class. Are you ready to study English with Teacher Rini? If you're ready, I would like to tell you about the objective for study today. Today you must study English about the words that like and dislike words. Okay, this course closed for E21102. English 1 for the secondary 1. Today we studied about like and dislike. These words have the meanings. And the next, I would like you try to listen the song that I prepare for you. Okay, if you're ready, try to listen this song carefully. Okay, let's go.
Do you like broccoli? Yes, I do. Yes, I do. Do you like ice cream? Yes, I do. Yes, I do. Do you like broccoli ice cream? No, I don't. Yucky. Do you like donuts? Yes, I do. Yes, I do. Do you like juice? Yes, I do. Yes, I do. Do you like donut juice? No, I don't. Yucky. Do you like popcorn? Yes, I do. Yes, I do. Do you like pizza? Yes, I do. Yes, I do. Do you like popcorn pizza? No, I don't. Yucky.
Do you like bananas? Yes, I do. Yes, I do. Do you like soup? Yes, I do. Yes, I do. Do you like banana soup? No, I don't. Yuck!
โอเคสำหรับเพลงนี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับกับการใช้แล้วก็ไม่ใช้นะคะ การบอกว่าชอบหรือไม่ชอบค่ะถ้าเราชอบเราใช้คำว่า like กับ dislike นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันค่ะ like เป็นคำกริยาที่มีความหมายบอกว่าชอบนะคะก็ใช้กับคำนามนะคะหรือเราเรียกว่าตามด้วยตัว to infinitive หรือกริยาที่ตามด้วย ing นะคะเพื่อที่จะใช้บอกสิ่งที่ชอบหรือกิจกรรมหรือตามด้วยงานอดิเรกที่ชื่นชอบก็ได้นะคะเราสามารถใช้ like ในรูปแบบของประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างก็คือนะคะถ้าประโยคบอกเล่านะคะประธานตามด้วยกริยาคำว่า love ที่แปลว่ารักชอบมากๆเลยรักก็ได้นะคะคำว่า like หรือ dislike นะคะได้เช่นเดียวกันส่วนอีกตัวนึงคำว่า hate hate แปลว่าเกลียดไม่ชอบเลยนะคะซึ่งมักจะตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ ดูที่นั้นดูคำว่า like ลูกถ้าประธานนะคะหรือ subject เนี่ยเราใส่สัญลักษณ์คือตัว s นะคะเป็นพหูพจน์ ยกเว้น I นะคะที่แปลว่าฉันนะคะ you คุณนะคะคนเดียวหรือหลายคนก็ได้นะคะ we แปลว่าพวกเรา they แปลว่าพวกเขา like ที่แปลว่าชอบจะไม่ต้องมีการเติม s นะคะแต่ถ้าหากว่าประธานนะคะเป็นเอกพจน์บุรุษที่3เอกพจน์บุรุษที่3นะคะคือคำว่า he เขาผู้ชายหรือ she หล่อนผู้หญิงนะคะ it แปลว่ามันเนาะ like จะมีการเติม s ทันทีนั่นเองค่ะ โอเคนะเดี๋ยวเราดูหน้าต่อไปเลยนะคะ มาดูกันค่ะหลักการใช้ like กับ dislike บ้างนะคะเด็กๆคะ ในรูปแบบประโยคบอกเล่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ อย่างที่ครูบอกนะ like ต้องเติม s นะถ้าเป็นเอกพจน์บุรุษที่3 he she it นะคะแต่ถ้าเป็นพหูพจน์ทั่วไปนะคะ you we they หรือถ้าเป็นเอกพจน์บุรุษที่1นะคะเราก็ไม่ต้องเติม s ค่ะเช่นคำว่า we ลูก ดูนะคะ look at carefully look we like animal นะคะพวกเราประธานเป็น we เนาะ like ไม่ต้องมีการเติม s นะคะ ต่อไป Smith like turtle นาย Smith ชอบ เต่านะคะเห็นไหม Smith มีคนเดียวแทนด้วยผู้ชายได้ฉะนั้น like มีการเติม s นะคะต่อไปประธานเป็น she เห็นไหมคะ love มีการเติม s ด้วย she love dancing นะคะหรือ he like playing football นะคะ he like playing football ประธานเป็น he like เติม s ค่ะ I hate cooking ฉันไม่ชอบเลยการทำอาหารเห็นไหมคะ ประธานเป็น I กริยา hate ไม่ต้องมีการเติม s นะ แล้วก็อีกตัวนึงค่ะ I dislike watching TV นะคะ ฉันไม่ชอบการดูทีโทรทัศน์เลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ประธานเป็น I ไม่ต้องมีการเติม s นะคะ และสังเกตนะ พวกนี้จะตามด้วยคำนามนะคะ หรือตัวกริยาที่มีการเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเองนะคะ โอเค the next page is to watch it. หลักการใช้ like กับ dislike หรือแม้กระทั่งคำว่า love คำว่า hate ก็ได้เหมือนกันนะคะมาดูค่ะรูปแบบประโยคปฏิเสธนะคะ เรามักจะใช้กริยา verb to do นะคะ คือ do กับ does มาช่วยในการทำประโยคปฏิเสธโดยการเติม not หลังกริยา verb to do นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะนำไปวางไว้ระหว่างประธานกับกริยา like ถ้าหากว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ like นะคะ ถ้ามีการใช้ do กับ does แล้วไม่ต้องมีการเติม s อีก อ้าว เช่นดูคำว่า do บวก do not รูปย่อก็คือ don't นะคะ ส่วน does หรือ does not รูปย่อก็คือคำว่า doesn't นั่นเอง ตัวอย่างค่ะ We don't like food. Sam doesn't like sports หรือ He doesn't like playing golf หรือ I don't like cooking นะคะ อันนี้คือการใช้เห็นไหมคะ มี don't มี doesn't like นะคะ ไม่ว่าประธานเป็นอะไรก็ตาม ไม่ต้องมีการเติม s นะคะ เลยนะต่อไปค่ะ the next phrase หลักการใช้ like กับ dislike ตามมาค่ะ ตัวนี้นะคะ หนูดูนะ ประโยคคำถามการใช้ verb to do does เนี่ย ถ้าวางไว้หน้าประธานหรือหน้าประโยคเนี่ย กริยา like ไม่ต้องมีการเติม s เด็ดขาดเลยนะคะอ้าว แล้วก็นี่ต้องมีการตอบคำถามจากคำว่าใช้ yes หรือ no question นะคะ ก็ต้องปรับตอบรับใช้ yes ถ้าไม่ตอบรับใช้ no นะคะเอาเช่น ดูตัวอย่างค่ะ What do you like doing in your free time? I like reading a science book เห็นไหมคะ ใช่ไหม I like reading a science book หรือถ้าตัวนี้ค่ะ Do you like reading ถ้าขึ้นต้นด้วย do หรือ does นะคะ ตอบได้2อย่างคือ yes กับ no Yes I do หรือ No I don't เหมือนเพลงที่ครูเคยฟังแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป does she like นะคะ Does she like listening to music? ใช้ does แล้วกริยา like ไม่ต้องเติม s แม้ว่าประธานจะเป็น she. Yes she does. No she doesn't. ต่อไปค่ะ Do they like playing football? Yes they do หรือ No they don't นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ การใช้ like กับ dislike เนี่ยเขาบอกว่ามักจะต้องตามด้วยกริยาที่ตามด้วย ing นะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการเปลี่ยนรูปกริยา ing form กันนะคะ ก็บอกว่าโดยปกติแล้วนะคะ ing เนี่ยมักจะมีคำต่อท้ายเช่นคำว่า cook ก็เป็น cooking playing reading ได้เลยนะคะ โดยทั่วไปเนาะ ส่วนคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e เนี่ยให้เด็กๆตัด e ออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเติม ing เช่นคำว่า dance dance ก็ได้นะ กลายเป็น dancing take ก็จะกลายเป็น taking ตัด e ออกนะคะ ถ้ามี e ลงท้ายคำกริยานั้นๆค่ะ ต่อไปถ้าคำกริยาเสียงสั้นก่อนเติม ing จะต้องเติมพยัญชนะตัวท้ายเพิ่มอีกตัวหนึ่งก่อน แล้วจึงเติม ing เช่นคำว่า get get ก็จะกลายเป็น getting swim ก็จะกลายเป็น swimming เติมตัวท้ายอีกหนึ่งตัวก่อนนะคะ run กลายเป็น running นั่นเองนะคะ โอเค the next ลองดูต่อไปค่ะแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะ แล้วก็การตอบแบบ yes การตอบนะคะ do กับ does นะ อย่างที่บอกนะ ถ้าเช่นบอกว่า do you like getting up early ชอบนอนตื่นแต่เช้าไหม Yes I do ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no I don't นะถ้าไม่ชอบนะคะ Do you like swimming now? Yes we do. No we don't. Does she like cooking at home? นะคะ ถาม does she ไหมคะ does ใช้กับ she นะ Yes she does. No she doesn't. หรือ Does he like driving to work? Yes he does กับ No he doesn't นะคะ ดูประโยคไม่ยากเลยนะคะ
Okay, we finished about study the lesson about like and dislike. I hope you understand to use and take the knowledge for use in the daily life. ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ประโยคนะคะที่มีการเขียนว่าชอบและไม่ชอบนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถเขียนประโยคเพื่อการสื่อสารได้นะคะสำหรับวันนี้เราจบขอเพียงจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ Thank you. Bye bye.